เออแจ้ง
คนดู1,100แล้ว
ไม่ได้ ฉันไม่เป็นสองวัน
คือเมื่อกี้นั่งเล่นกีตาร์กับพี่สาวใช่ปะแล้วก็แบบว่า รู้สึกอินก็เลยจะมา live ร้องเพลงเพลงเดียวแค่นั้นแหละแต่ไม่คิดว่าคนจะเข้ามาดูเยอะขนาดนี้มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาไป
หรอนะ
<coughs> ร้องด้วยกัน <coughs> ก็คือเอามาพูดก่อนว่าประเด็นที่มา live นี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่าเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็รู้สึกว่าอยากร้องเพลงนี้ทุกคนฟังก็เลย มา live นั่นแหละมาเริ่มเลย อีก่อนอีก่อน อี ไงก็ขำมาก อากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ขำอะไรอ่ะอย่ามาขำดิ
เอา
นึกโอเค มาเหมือนหนูแท้เลย มา ตึง อากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดี่ยวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นดอ คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในมันสุดราง สัญญาหน้าฝนมันเก่าเอาหัวควายมันเก่าน้องสาวเจ้าล้างบาง นี่มาแล้วสองพัน เอ้าได้ดิ บายสาวจันน้องนาย แล้วโชคดี จบม.3ยังไม่ทำม.4เรียนอาชีพสตรีค้าบริการ บ้านเล็กก็ เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงปาน มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชาติรำคาญเลิกกันดีกว่า ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียว เรื่อง ชายไม่รู้ เขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว ความเหงาเป็น อ๋อ ขอนไม่ทัน <coughs> วันจูที่ความเหงาเป็นขวบวกขวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกันสายตาไม่เคยโกหกใครเพราะว่าสาวก็ร้องเพลงปาน หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปานดอกรักพี่บานหน้าตะวันแดง ความเหงาเป็นความบวกคนลบ โอ้ หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน อันหนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ขอร้องเพลงปาน หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปานดอกรักพี่บานหน้าตะวันแดง น้องไอแหละหนุ่มสาวสาวความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานจะต้อง เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวปาน หนุ่มบ่าวสาวปาน หนุ่มบ่าวกับสาวปาน สองกายหัวใจเดียวกันร่วมสร้างตำนานรักทรหด บายบายฝันดีทุกคนไปแล้ว ลืมท่อนหนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ย คนดูเยอะเหมือนกันน่ะ ดูอะไรอ่ะ มาดูอะไรกันน่ะ เมื่อกี้ลืมท่อนนี้ วันนี้มาแล้ว
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด